ไม่มีต้นทุนก็ไปต่อได้ถ้าไม่หยุดเรียนรู้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเปรียบเทียบ หลายคนอาจรู้สึกว่าตัวเองเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น ไม่มีต้นทุน ไม่มีโอกาส หรือไม่มีใครคอยหนุนหลัง จนสุดท้ายรู้สึกท้อและหมดแรงจะเดินต่อ แต่ความจริงที่คนจำนวนมากอาจมองข้ามไปคือ แม้คุณจะเริ่มจากศูนย์ เริ่มจากไม่มีอะไรเลย คุณก็ยังไปถึงจุดหมายได้ ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครขโมยจากคุณได้ และเป็นต้นทุนเดียวที่ทุกคนสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง ทุกความสำเร็จในโลกใบนี้ล้วนมีจุดเริ่มต้นจากคำว่าไม่รู้ ไม่มี ไม่เป็น แต่คนที่ไปถึงเป้าหมายไม่ใช่เพราะเขาเก่งมาตั้งแต่ต้น แต่เพราะเขาไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดถาม ไม่หยุดลอง และไม่หยุดผิดพลาด ความรู้ไม่ใช่แค่สิ่งที่ได้จากในห้องเรียนหรือมหาวิทยาลัย แต่มันคือสิ่งที่เกิดจากการใช้ชีวิตทุกวัน การฟัง การอ่าน การคิด การลงมือทำ และกล้าที่จะปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ หากคุณเริ่มจากศูนย์ ก็เท่ากับว่าคุณยังมีโอกาสอีกมากมายให้เรียนรู้แบบไม่มีกรอบจำกัด ไม่มีความคาดหวังมาเป็นภาระ คุณสามารถเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุด เรียนรู้จากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอการเรียนรู้ การอ่านบทความ การลงคอร์สออนไลน์ฟรี หรือแค่ลองพูดคุยกับคนที่เก่งในด้านที่คุณสนใจ ทุกวันคือโอกาสในการเติมความรู้ใหม่ และเมื่อความรู้สะสมมากขึ้น มันจะกลายเป็นทักษะ กลายเป็นโอกาส และกลายเป็นรายได้ในที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคุณรู้แค่ไหนในวันนี้ แต่คือคุณพร้อมจะเรียนรู้แค่ไหนในทุกวันต่อจากนี้ เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เริ่มต้นเก่งที่สุด แต่มอบโอกาสให้กับคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่รู้ ความสำเร็จไม่ได้เป็นของคนที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นของคนที่พัฒนาตัวเองได้ต่อเนื่องที่สุด ตราบใดที่คุณยังเรียนรู้ คุณจะเติบโต และตราบใดที่คุณเติบโต คุณจะไม่มีวันอยู่ที่เดิม ลองเปรียบเทียบสถานการณ์ของคนสองคนที่จบการศึกษามาด้วยเกรดเฉลี่ยปานกลาง ไม่มีต้นทุน ไม่มีคอนเน็กชัน และไม่มีเงินทุน คนแรกคิดว่าตัวเองไม่มีทางไปไกลได้ เขาเลือกใช้เวลาว่างหมดไปกับความบันเทิง การเลื่อนโทรศัพท์ดูสิ่งไร้สาระวันละหลายชั่วโมง เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับมารู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ที่เดิม ไม่รู้จะทำอะไรต่อ และเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วรู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน อีกคนหนึ่งใช้เวลาว่างไปกับการเรียนรู้ ลงคอร์สออนไลน์ฟรี ฝึกทำงานเล็กๆ ในสิ่งที่เขาสนใจ แม้รายได้ยังไม่มาก แต่เขาไม่หยุดฝึก ไม่หยุดถาม ไม่หยุดลอง เขาเริ่มมีทักษะเพิ่มขึ้น เริ่มมีผลงาน เริ่มมีคนจ้างมากขึ้น และเริ่มมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปสองปี เขามีความรู้ที่สร้างมาด้วยตัวเอง มีรายได้จากการลงมือทำ และมีความมั่นใจว่าเขาสามารถไปต่อได้ไกลอีกมาก แม้จะไม่มีต้นทุนตั้งแต่ต้น ทั้งสองคนเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน แต่คนหนึ่งหยุดเรียนรู้และติดอยู่ที่เดิม ขณะที่อีกคนหนึ่งใช้การเรียนรู้เป็นบันได และก้าวขึ้นไปทีละขั้นจนเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริง นี่คือพลังของการเรียนรู้ และนี่คือเหตุผลที่คุณเองก็ประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากที่ใด ขอแค่คุณไม่หยุดเรียนรู้ คุณจะไม่มีวันหยุดเติบโต และไม่มีใครหยุดคุณได้เช่นกัน ความรู้คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครแย่งไปได้ เพราะโดยธรรมชาติของความรู้คือสิ่งที่อยู่ภายในตัวบุคคล ไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้เหมือนทรัพย์สินภายนอกอย่างเงินทองบ้านรถหรือทรัพย์สินทางวัตถุอื่นๆ แต่กลับเป็นทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างรายได้สร้างโอกาส และสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างถาวร ที่สำคัญคือเมื่อคุณมีความรู้แล้ว ไม่มีใครสามารถขโมยมันไปจากคุณได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดตราบใด ที่คุณยังมีสติสัมปชัญญะ ความรู้จะยังคงอยู่ และพร้อมให้คุณหยิบใช้ตลอดเวลา โครงสร้างของเหตุผลนี้ตั้งอยู่บนความจริงพื้นฐานว่า ทรัพย์สินทั่วไปสามารถสูญเสียได้จากเหตุปัจจัยภายนอก เช่นการถูกปล้นการถูกโกง เศรษฐกิจตกต่ำภัยธรรมชาติ หรือแม้แต่การตัดสินใจผิดพลาด แต่ความรู้ไม่เป็นแบบนั้น ความรู้ไม่เสื่อมไม่หายไม่ถูกปล้น และไม่ขึ้นอยู่กับตลาดโลก มันมีความปลอดภัยในระดับที่สูงกว่า เพราะฝังอยู่ภายในตัวเรา และยิ่งใช้ยิ่งฝึกยิ่งลงมือทำความรู้นั้นยิ่งเพิ่มพูน ตรงกันข้ามกับทรัพย์สินทั่วไปที่ยิ่งใช้ยิ่งลดลงยิ่งจ่ายยิ่งหมด นอกจากนี้ความรู้ยังเป็นต้นทุนเดียว ที่สามารถเปลี่ยนสถานะของชีวิตได้ในระยะยาวอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งพาต้นทุนอื่นใดมากนัก ความรู้สามารถสร้างรายได้จากศูนย์ สร้างธุรกิจจากไอเดียเล็กๆ และต่อยอดเป็นระบบงานที่เติบโตขึ้นได้เรื่อยๆ ความรู้ยังช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงในชีวิตทั้งการเงินการทำงานและความสัมพันธ์ เพราะคุณมีพื้นฐานในการวิเคราะห์สถานการณ์ และเลือกแนวทางที่สอดคล้องกับความเป็นจริงมากกว่าใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียว ยิ่งไปกว่านั้นความรู้ยังเป็นทรัพย์สินเดียวที่สามารถถ่ายทอดต่อได้ โดยไม่ลดคุณค่าของตัวเอง เช่นถ้าคุณสอนคนอื่นให้รู้ในสิ่งที่คุณรู้ คุณไม่ได้สูญเสียอะไรเลย แต่กลับได้ผลตอบแทนในรูปของความเข้าใจที่ลึกขึ้น ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น และแม้กระทั่งรายได้จากการแบ่งปัน นี่คือคุณสมบัติที่ไม่มีทรัพย์สินทางวัตถุใดเทียบได้ ลองเปรียบเทียบสองคนที่เริ่มต้นชีวิตด้วยฐานะทางบ้านปานกลาง ไม่มีทรัพย์สินติดตัวไม่มีคอนเน็กชันหรือทุนธุรกิจ คนแรกตัดสินใจใช้เวลาไปกับความบันเทิงเรื่อยเปื่อย พอมีเงินก็ใช้จ่ายทันที ไม่คิดเรียนรู้เพิ่มเติมหรือฝึกทักษะใหม่ๆ เพราะคิดว่าตัวเองไม่เก่งอยู่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เขายังคงอยู่ในที่เดิมรายได้เท่าเดิมอนาคตไม่มีความแน่นอน และเมื่อเกิดวิกฤตเช่นตกงานหรือป่วย เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอพึ่งพาคนอื่น เพราะไม่มีทรัพย์สินใดที่ใช้ต่อรองในชีวิตได้เลย ขณะที่อีกคนหนึ่งใช้เวลาว่างไปกับการเรียนรู้ ฝึกทักษะเพิ่มเติมอ่านหนังสือดูคอร์สฟรี หาความรู้จากประสบการณ์เล็กๆ แม้ไม่ได้ร่ำรวยในทันที แต่เขาค่อยๆมีความเข้าใจมากขึ้น เริ่มรับงานเล็กๆทำผลงานสม่ำเสมอ จนในที่สุดมีรายได้มากขึ้นจากความสามารถที่สะสมมา และแม้จะเผชิญวิกฤตเขาก็ยังหาทางออกได้ เพราะมีความรู้เป็นทรัพย์สินอยู่กับตัว ไม่ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ทุกครั้งที่โลกเปลี่ยน สองคนนี้เริ่มต้นเหมือนกัน แต่แนวทางที่เลือกต่างกันโดยสิ้นเชิง คนหนึ่งเลือกไม่สะสมความรู้เลย ไม่มีทรัพย์สินภายในให้พึ่งพา ส่วนอีกคนเลือกสะสมความรู้แทนเงิน และท้ายที่สุดความรู้นั่นเองที่กลายเป็นเงิน กลายเป็นโอกาส กลายเป็นทางรอดที่ยั่งยืนกว่า นี่คือเหตุผลที่ชัดเจนตามหลักตรรกะ ว่าทำไมความรู้จึงเป็นทรัพย์สินที่มีค่า และไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้เลย ตราบใดที่คุณยังตั้งใจเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ คุณจะไม่มีวันหมดตัวในชีวิตนี้ การเปลี่ยนมือถือให้เป็นห้องเรียนคือแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพราะในยุคปัจจุบันมือถือไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารอีกต่อไป แต่มันคือประตูสู่โลกแห่งความรู้ที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ การเปลี่ยนมือถือจากอุปกรณ์เพื่อความบันเทิง มาเป็นเครื่องมือเพื่อการเรียนรู้ จึงเป็นการตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนอนาคตของใครคนหนึ่งได้ทั้งชีวิต และสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ผ่านกระบวนการที่ชัดเจน ไม่ได้ยากแต่ต้องเริ่มต้นด้วยความตั้งใจ และวินัยในการเลือกใช้เวลาที่มีอยู่แล้ว ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขั้นตอนแรกคือการเปลี่ยนมุมมองเสียก่อน มองมือถือไม่ใช่แค่สิ่งที่ใช้ฆ่าเวลา แต่มองว่าเป็นเครื่องมือที่คุณสามารถควบคุมได้ ไม่ใช่ปล่อยให้มันควบคุมคุณ เพราะทุกแอปที่คุณเลือกโหลด ทุกวิดีโอที่คุณเลือกดู และทุกบทสนทนาที่คุณเลือกมี ล้วนสะท้อนว่าคุณใช้ชีวิตไปในทิศทางไหน หากคุณเลือกใช้มันเพื่อเรียนรู้วันละเพียงแค่ สามสิบ นาที คุณจะรู้มากกว่าคนอีกหลายพันคนที่ใช้มือถือวันละหลายชั่วโมง แต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่เลย ขั้นต่อมาคือการคัดกรองข้อมูล โดยเริ่มจากลบหรือปิดการแจ้งเตือนจากแอปที่ไม่จำเป็น หรือที่เบี่ยงเบนความสนใจ เช่นโซเชียลมีเดียที่ไม่ได้ก่อให้เกิดคุณค่ากับชีวิต แล้วแทนที่ด้วยแอปเพื่อการเรียนรู้ เช่นแอปอ่านหนังสือแอปเรียนภาษาคอร์สออนไลน์แอปฝึกสมอง หรือแม้แต่วิดีโอที่ช่วยพัฒนาทักษะเฉพาะทาง เช่นการเงินการออกแบบการพูดหรือการตั้งเป้าหมาย คุณสามารถตั้งตารางเวลาในการเรียนรู้ในแต่ละวัน เช่นก่อนนอน สิบห้า นาทีหรือระหว่างเดินทาง ทำให้การเรียนรู้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝืนใจ จากนั้นคือการวัดผลของการเรียนรู้ หากคุณเริ่มใช้มือถือเพื่อเรียนรู้แล้ว ให้จดบันทึกว่าวันนี้คุณได้รู้อะไรใหม่ และสามารถนำไปใช้จริงได้หรือไม่ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเห็นพัฒนาการของตัวเอง และกระตุ้นให้คุณอยากเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ เมื่อคุณเรียนรู้สะสมไปเรื่อยๆจากมือถือ มันจะเปลี่ยนความคิดของคุณ เปลี่ยนภาษาที่คุณใช้ เปลี่ยนการตัดสินใจ และเปลี่ยนโอกาสในชีวิตอย่างชัดเจน โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนสถานที่ ไม่ต้องรอคอร์สแพงๆ หรือใช้เวลานานๆ เพียงแค่ใช้เครื่องมือเดิมในมือคุณอย่างฉลาดขึ้น ลองเปรียบเทียบคนสองคนที่มีมือถือเหมือนกัน ใช้ระบบเหมือนกัน มีอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน คนแรกใช้มือถือทุกวันเพื่อความบันเทิง ดูวิดีโอสั้นเล่นเกมเช็คโซเชียลวันละหลายรอบ พอเวลาผ่านไป เขาอาจรู้เรื่องราวบันเทิงมากมาย แต่เมื่อถูกถามถึงทักษะที่เพิ่มขึ้นความรู้ใหม่ หรือโอกาสในชีวิต เขากลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะมือถือกลายเป็นเครื่องมือที่ดึงเวลาชีวิตไปโดยไม่คืนอะไรกลับมาเลย ในทางกลับกันอีกคนหนึ่งเลือกใช้มือถือเหมือนกัน แต่เขาเลือกฟังพอดแคสต์สร้างแรงบันดาลใจในระหว่างเดินทาง เลือกเรียนคอร์สออนไลน์วันละบทผ่านมือถือ เลือกดูวิดีโอสอนการทำงานหรือทักษะที่อยากพัฒนา แม้ใช้เวลาไม่มากในแต่ละวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี เขาเริ่มมีทักษะที่ใช้ทำงานได้จริง มีโอกาสมากขึ้นในการสมัครงานหรือเริ่มต้นธุรกิจ และที่สำคัญคือเขาเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาสามารถพัฒนาได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งใครและไม่ต้องเริ่มต้นด้วยเงินก้อนโต ทั้งสองคนมีเครื่องมือในมือเหมือนกัน มีเวลาเท่ากัน แต่เลือกใช้ต่างกันโดยสิ้นเชิง และแน่นอนว่าผลลัพธ์ก็แตกต่างกันอย่างชัดเจน มือถืออาจเปลี่ยนอนาคตคุณได้ ถ้าคุณเริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆวันนี้ ให้มันเป็นห้องเรียนไม่ใช่ห้องหลงทาง แล้วคุณจะพบว่าความรู้จากปลายนิ้ว คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณเอง ลงมือทำวันละนิดชนะคนที่คิด แต่ไม่เริ่มคือความจริงที่สะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการคิดเก่งที่สุดหรือวางแผนดีที่สุด แต่เกิดขึ้นจากคนที่ลงมือทำอย่างต่อเนื่องแม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆก็ตาม เพราะกระบวนการพัฒนาทุกอย่างในชีวิตล้วนมีหลักฐานมาจากการลงมือทำ ไม่ใช่แค่การคิดฝันลอยๆ หรือรอให้พร้อมก่อน ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มจากการกระทำที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ทำซ้ำทุกวันจนเกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว การลงมือทำแบบวันละนิด คือแนวทางที่ใช้หลักจิตวิทยาพฤติกรรมมาร่วมด้วย มนุษย์เรามักมีแรงต้านเมื่อเผชิญกับสิ่งที่รู้สึกว่าใหญ่เกินไปยากเกินไป หรือห่างไกลจากตัวเองมากเกินไป แต่หากเป้าหมายถูกแบ่งย่อยเป็นสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ในแต่ละวันสมองจะไม่ต่อต้าน กลับรู้สึกว่าสามารถทำได้ และยอมให้เราทำอย่างต่อเนื่อง นี่คือจุดเริ่มของการสร้างนิสัยการสะสมความสำเร็จเล็กๆ และเมื่อเวลาผ่านไปเราจะมองย้อนกลับมาแล้ว เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งได้ สิ่งสำคัญคือการลงมือทำแบบวันละนิดต้องมีทิศทาง ไม่ใช่แค่ทำไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเป้าหมาย แต่คือการวางภาพรวมไว้ในใจแล้วแบ่งให้เล็กที่สุดจนเริ่มทำได้ทันที เช่นถ้าอยากเขียนหนังสือไม่จำเป็นต้องเขียนวันละสิบหน้า แต่เริ่มจากวันละหนึ่งย่อหน้าก็พอ ถ้าอยากลดน้ำหนักไม่ต้องออกกำลังกายวันละสองชั่วโมง แต่แค่เริ่มเดินวันละสิบนาทีก็ได้ การเริ่มเล็กจะทำให้ไม่ล้มเลิกกลางทาง และเมื่อลงมือทำบ่อยพอความชำนาญจะเกิดขึ้น ความมั่นใจจะค่อยๆ เพิ่ม และเราจะขยับจากเล็กไปใหญ่ได้โดยไม่รู้ตัว ในทางตรงกันข้ามคนที่คิดเยอะวางแผนเยอะ แต่ไม่ลงมือทำ มักจะตกอยู่ในวังวนของการคาดหวังและผิดหวังกับตัวเอง รู้ว่าต้องทำอะไรแต่เลื่อนทุกวัน คิดว่าต้องพร้อมก่อนต้องมีเวลาต้องมีอุปกรณ์ต้องมีแรงบันดาลใจ พอไม่เริ่มเสียทีก็เริ่มรู้สึกผิด และยิ่งรู้สึกผิดก็ยิ่งไม่กล้าเริ่มในวันถัดไป จนกลายเป็นวงจรของการผลัดวันประกันพรุ่ง และเมื่อเวลาผ่านไปคนกลุ่มนี้ จะมีแต่แผนที่ไม่ได้ใช้เต็มหัว แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนลองเปรียบเทียบคนสองคนที่มีเป้าหมายเดียวกันคืออยากเรียนภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการทำงาน คนแรกบอกกับตัวเองว่าจะเริ่มจากวันละ สิบห้า นาที โดยฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษวันละตอน พร้อมจดคำศัพท์ใหม่ๆวันละห้า คำ เขาไม่กดดันตัวเองว่าจะต้องพูดคล่องทันที แต่เขาทำแบบนี้ทุกวันโดยไม่ขาด และเริ่มใช้สิ่งที่เรียนมาในการเขียนโน้ตเล็กๆในชีวิตประจำวัน ผ่านไปสามเดือนเขาฟังเข้าใจมากขึ้น เริ่มพูดได้โดยไม่ติดขัด และเริ่มกล้าที่จะใช้ภาษาในที่ทำงานมากขึ้น ในขณะที่อีกคนหนึ่งก็มีเป้าหมายเหมือนกัน แต่เขาคิดว่าจะเริ่มก็ต่อเมื่อมีเวลาว่างพอ มีคอร์สแพงๆจ่ายได้ มีแรงบันดาลใจหรือมีเพื่อนเรียนด้วย เขาวางแผนไว้ในหัวว่าต้องเรียนจากครูเจ้าของภาษา ต้องฝึกวันละชั่วโมงต้องเก่งให้เร็ว แต่เขาไม่ได้เริ่มเสียที จนผ่านไปสามเดือน เขายังไม่ได้เปิดคลิปเรียนเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเมื่อเห็นคนอื่นเริ่มเก่งขึ้นเขากลับรู้สึกว่าตัวเองล้าหลังและหมดกำลังใจ ผลลัพธ์ของทั้งสองคนจึงแตกต่างกันชัดเจน คนที่ลงมือวันละนิดเห็นความเปลี่ยนแปลงจริง ขณะที่คนที่คิดแต่ไม่เริ่มไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมายเลยแม้แต่น้อย สิ่งนี้ยืนยันว่าความก้าวหน้าไม่จำเป็นต้องมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงใหญ่เสมอไป แต่มาจากการตัดสินใจเล็กๆที่ทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ การลงมือทำวันละนิดอาจดูช้าในวันนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะพาเราไปไกลกว่าคนที่ไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำ และนั่นคือความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ไม่มีปริญญาก็มีปัญญาได้ ไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่คือความจริงที่คนจำนวนมากในโลกนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากกระดาษแผ่นเดียวที่เรียกว่าปริญญา หากแต่วัดจากความคิด ความพยายาม การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สำหรับหลายคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนจบมหาวิทยาลัย หรือไม่มีวุฒิสูง อาจรู้สึกด้อยค่าในบางครั้งเมื่อมองไปรอบตัว แต่ขอให้จำไว้ว่าสิ่งที่ขาดอาจเป็นแค่ใบปริญญา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือปัญญาที่คุณสามารถสร้างเองได้ทุกวัน ปัญญาไม่ได้จำกัดอยู่ในห้องเรียนหรือในตำราเท่านั้น มันอยู่ในชีวิตจริง อยู่ในการแก้ปัญหา อยู่ในประสบการณ์ อยู่ในความล้มเหลวและการลุกขึ้นใหม่ มันอยู่ในทุกวันที่คุณตัดสินใจที่จะไม่หยุดเรียนรู้ แม้ไม่มีใครบอกให้คุณทำ แม้ไม่มีใครมอบใบรับรองให้คุณก็ตาม โลกยุคใหม่ไม่ได้วัดคนจากวุฒิการศึกษาเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่วัดจากคุณค่าที่คุณสร้างได้ ความสามารถที่คุณแสดงออกมา และทัศนคติที่คุณมีต่อการพัฒนาตนเอง หลายครั้งที่คนมีปริญญาหยุดเรียนรู้ เพราะคิดว่าตนเก่งพอแล้ว แต่คนที่ไม่มีปริญญากลับมุ่งมั่นก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง เพราะรู้ดีว่าทุกสิ่งต้องสร้างเอง ไม่มีใครปูพรมแดงให้ และนั่นคือเหตุผลที่หลายคนที่เริ่มจากศูนย์ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง โดยอาศัยเพียงความตั้งใจ และความรู้ที่หาได้รอบตัว เพราะทุกวันนี้แหล่งเรียนรู้เปิดกว้างมากกว่าทุกยุคสมัย หนังสือคลังมหาศาล พอดแคสต์ที่สอนทุกเรื่อง คลิปสั้นๆที่ถ่ายทอดทักษะจากผู้เชี่ยวชาญ ล้วนอยู่ในโทรศัพท์มือถือที่คุณถืออยู่ ความสำเร็จในโลกจริงไม่ถามคุณว่าจบที่ไหน แต่ถามว่าคุณแก้ปัญหาเป็นไหม รับมือกับความเปลี่ยนแปลงยังไง และพัฒนาตัวเองได้แค่ไหน ปัญญาคือความสามารถในการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ประยุกต์สิ่งที่รู้ และลงมือทำในทางที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ สิ่งนี้ไม่ขึ้นกับอายุ ไม่ขึ้นกับวุฒิ แต่ขึ้นกับใจและการกระทำของคุณ ลองเปรียบเทียบคนสองคนที่เติบโตมาจากครอบครัวที่ฐานะไม่ดี ไม่มีใครได้เรียนมหาวิทยาลัยเหมือนกัน คนแรกตัดสินใจว่าในเมื่อไม่มีปริญญาก็ไม่มีทางสู้ใครได้ เขาหยุดพยายาม ทำงานไปวันๆ ไม่กล้าท้าทายตัวเอง และใช้เวลาว่างไปกับความบันเทิง โดยไม่พัฒนาตนเองเลย เขาเชื่อว่าคนอื่นที่มีวุฒิคือคนที่จะได้โอกาสเสมอ จึงไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ในขณะที่อีกคนหนึ่งแม้ไม่มีโอกาสเรียนจบ แต่กลับเลือกใช้ทุกวันเพื่อพัฒนาตัวเอง เขาหยิบมือถือขึ้นมาฟังบทเรียน ฟังคนเก่ง ฟังธุรกิจ อ่านหนังสือวันละไม่กี่หน้า ลองทำของขายออนไลน์ ล้มบ้าง ขาดทุนบ้าง แต่เรียนรู้ทุกครั้งที่พลาด จนวันหนึ่งเขามีทักษะที่คนเรียนจบหลายคนยังไม่มี เขาใช้สิ่งที่เรียนรู้เองมาต่อยอดสร้างรายได้ สร้างคุณค่า และในที่สุดก็สามารถเปลี่ยนสถานะทางชีวิตและการเงินของตัวเองได้อย่างแท้จริง คนสองคนนี้เริ่มจากจุดเดียวกัน ไม่มีปริญญาทั้งคู่ แต่คนหนึ่งเลือกหยุด อีกคนเลือกเดินต่อด้วยปัญญา และนั่นคือจุดที่ชี้วัดผลลัพธ์ของชีวิตอย่างชัดเจนที่สุด